สวัสดีเพื่อนๆชาวรถอัดทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะมาให้ความ
รู้นะครับ เกี่ยวกับมือใหม่นะครับ ที่สนใจจะเล่นรถอัดฟางนะครับ ว่า ถ้าเราก่อนที่เราจะ ซื้อรถอัดฟาง ต้องมีความรู้ด้านใดบ้าง ต้อง
ใช้รุ่นไหน รุ่นไหนดี รุ่นไหนเหมาะ คลิปนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับ
มือใหม่
ของผมคันนี้เป็นอินเตอร์นะครับ
ผมใช้มาเป็นปีที่2นะครับคันนี้ ก็จบฤดูครับที่ 9,000 ก้อนนะครับ ปีนี้ก็ งานหมดไวครับ หมดตั้งแต่ กลางเดือนธันวาครับ เพราะว่าฟางเสียเยอะ
ฟางเสียเยอะนะครับ
ทำให้งานน้อยนะครับ จบฤดูกาลแค่ที่ 9,000 ก้อนนะครับสำหรับคันนี้ เจ้าตัวคันนี้ปีนี้ก็ ไม่ได้ซ่อมอะไรเลยนะครับ ซ่อมตอน ต้นฤดูไปครับทำไปแล้ว ทำบูทครับ ตีบูทเปลี่ยนเฟืองนะครับ ตีบูทเปลี่ยนเฟืองเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ทั้งคันครับ แล้วก็ทำชุดแขนลากจากปีที่แล้วนะครับ ที่มัน หักนะครับ ก็ดามเรียบร้อย ก็ปีนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย มีแค่แก้เรื่องงานไม่มัด นิดหน่อยแค่นั้นครับ แล้วก็ ใช้งานยาวมาเลยครับ พอดี รถกำลังคล่องงานหมดก่อน ได้ประมาณ 9,000 นะครับ คันนี้ ก็ ล้างจอดเรียบร้อยครับ นะครับ ส่วนตัวผมเองก็มีทั้งตัวที่เป็นบล็อกใหญ่และบล็อกเล็กนะครับ อีกคันหนึ่งก็จะเป็นสตาร์พันนะครับ เป็นบล็อกเล็ก
ตัวนั้นก็จบงานไปที่ 7,000 นะครับ
เป็นตัวนั้นเป็นเก่านอกปีแรกครับ
ปัญหาเยอะหน่อยคันนั้น เพราะรถเก่านอกครับยังไม่เคยใช้ พอเอามาลงงาน
ใช้งานบ้านเราก็ ปัญหาก็จะเริ่มมี
เริ่มออกนะครับ ประมาณ ถ้าเป็นรถเก่านอกนะครับ ประมาณ
ต้องรันให้ได้ประมาณสัก 3,000 นะครับ ปัญหาที่มันมีกับตัวเครื่องก็จะเห็น แสดงออกมาเลยนะครับ ถ้ามันมีปัญหา
คันนี้โดย
รอบก็ระบบสมบูรณ์มากครับ ชุดมัดก็โอ้มัด ปีนี้ค่อนข้างดีนะครับ ปีนี้ผมใช้เชือกตาวัวแดงนะครับ โคแดง ตอนแรกใช้ MTB นะครับ ก็รู้สึกลื่นไปหน่อยครับ ก็เลยเปลี่ยนไปใช้ วัวแดงเหมือนเดิมครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ วัวแดง ใช้ได้ครับ
กระสวยก็ไม่มีหัก
ไม่มีชนนะครับ ปีนี้ 2 ปีติดกันนะครับ ไม่มีเสียหายนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้ ครับ ดูคร่าวๆติดพัดลมทุกอย่างโอเคครับ เก่านอกมือเดียวครับ ไม่ช้ำเลยคันนี้ใช้งานน้อยมาก ใช้เองครับมือเดียว ก้อนฟางสวยครับ มีบล็อก มีร่องเชือกบนล่างนะครับคันนี้ คราวนี้ก็มาเข้าเรื่องกันนะครับ เกี่ยวกับมือใหม่ที่จะซื้อรถอัดฟางนะครับ
ความรู้ล้วนๆนะครับรอบ
คลิปนี้ สำหรับมือใหม่นะครับที่ต้องการจะเล่นรถอัดฟางนะครับ อันดับแรกเลย เราต้องศึกษา พื้นที่เรานะครับว่า พื้นที่เราเนี่ยเขา นิยมบล็อกเล็กหรือบล็อกใหญ่ครับ อันนี้คือ เรื่องแรกเลย บล็อกเล็กหรือบล็อกใหญ่ ซึ่งแต่ละพื้นที่เขาจะนิยมไม่เหมือนกันนะครับ เราต้อง ซื้อ ตามที่พื้นที่ที่เราจะไปรับจ้างนะครับเขานิยม เมื่อเราเลือกได้แล้วว่าจะเอาบล็อกเล็กหรือบล็อกใหญ่นะครับ ขั้นต่อไปนะครับงบประมาณครับ นี่ตัวสำคัญเลยครับงบประมาณครับตั้งงบประมาณไว้เท่าไหร่ ถ้างบสูงงบไม่จำกัดก็ ถ้าจะเอาบล็อกเล็กนะครับก็คูโบต้าครับสตาร์ ถ้าบล็อกใหญ่ก็เป็นเมสซี่อินเตอร์ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้าจะเป็นบล็อกเล็กเอาราคาบล็อกเล็กนะครับถ้าเป็นคูโบต้านะครับ ก็แนะนำให้เป็นคูโบต้า135นะครับ ตัวใหม่ป้ายแดงนะครับ 450,000 ทอน 5,000 นะครับคูโบต้าป้ายแดง HB 135ครับ แล้วก็อีกตัวก็เป็นสตาร์ครับสตาร์1,000 2,000ตัวนั้นก็ประมาณเก่านอกนะครับก็ประมาณแสนปลายๆถึง200,000ต้นๆครับ อยู่ราวๆนี้ครับ ส่วนตัวผมถ้า จะให้แนะนำเหรอผม แนะนำเป็นสตาร์ดีกว่าครับ เพราะว่า1มันคืนทุนไว2ลงทุนน้อยครับเพราะถ้าคูโบต้าก็ 450,000 ครับทอน 5,000 ถ้าเป็นสตาร์นี่ก็จะแสนปลายๆครับ ถึง 200,000 ต้นๆมันจะ ต้นทุนมันจะไม่ห่างกันมากครับอะไหล่ก็ใช้ด้วยกันได้ครับอะไหล่เดี๋ยวนี้มีของสตาร์นะครับเดี๋ยวนี้ก็มีทั่วไปแล้วครับหาง่าย อะไหล่
ใช้ได้กันด้วยกันเกือบหมดนะครับ อันนี้ก็สำหรับก้อน
เล็กนะครับ
ข้อต่อไปนะครับถ้าตัดสินใจ
เอาก้อนใหญ่นะครับ
ก็จะมีเมสซี่อินเตอร์นะครับ ที่แนะนำ
ก็เป็นเมสซี่อินเตอร์2ตัวนี้ อยู่ที่งบประมาณครับ ถ้างบประมาณเยอะหน่อยก็ไปเมสซี่เลยครับ เพราะว่าเมสซี่ข้อดีของเขาคือชุดมัดดี แต่มีข้อเสียตรงแขนกวัก
ฟางนะครับ แขนเขี่ยฟางก็จะ
หักบ่อย
ส่วนอินเตอร์ ข้อดีของเขาก็คือตัวกวักฟางครับ
เป็นแบบสกรูครับ เหมือนตัวนี้นะครับ
เป็นแบบสกรูอย่างเงี้ยครับ มันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแขนกวักฟางครับ แต่อินเตอร์จะมีปัญหาเรื่องชุดมัดครับ มีปัญหาเรื่องการมัด
มัดเสถียรบ้างไม่เสถียรบ้างนะครับ มันจะไม่เหมือนเมสซี่ เมสซี่ชุดมัดเขาจะเสถียรกว่านะครับ ของอินเตอร์ก็จะ ถ้าเป็นอินเตอร์นะครับ ถ้าจะเอาเสถียรเสถียรจริงๆอ่ะ ใช้เป็นอินเตอร์ที่เป็น435 ที่เป็น
ชุดมัด คล้ายๆกับของ
นิวฮอลแลนด์ของคูโบต้าครับ ตัวนั้นจะดีครับ มัดไม่ค่อยหลุดครับ ปัญหาเรื่องมัดจะหมดไป คือมันลักษณะคล้ายๆกับว่าเป็นการเอาอินเตอร์ไปรวมกับ
นิวฮอลแลนด์นะครับ เรื่องปัญหาเรื่องการมัด
มันก็จะหายไป
มันก็จะเสถียรขึ้นกว่าเดิม
ไม่เชิงหายไปหรอกครับ มันก็เสถียรขึ้นกว่าเดิมครับ
กลับมาที่เมสซี่นะครับ ถ้า
ตัดสินใจเอาตัวเมสซี่นะครับ ก็ 1
ก็คือชุดมัดดีครับ
อะไหล่ก็หาง่ายครับ แต่ราคาก็ค่อนข้างจะแพงหน่อยนะครับ ราคาของเมสซี่ 124 ก็อยู่ราวประมาณ 300,000 ต้นๆ ถึง 300,000 ปลายครับ แล้วแต่สภาพแล้วแต่ร้านครับ ส่วนอินเตอร์ก็ราคาก็ประมาณ 230,000 ถึง 280,000 ครับ แล้วแต่ร้านแล้วแต่สภาพเหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่ทุนทรัพย์ของแต่ละท่านเลย ว่ามีงบแค่ไหน ส่วนตัวค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่นะครับ ก็แนะนำแบบไม่เคยที่ใช้รถอัดฟางเลย ให้แนะนำให้ซื้อแบบกับร้านที่เชื่อใจได้นะครับ มีบริการหลังการขายนะครับ 1 ปีนะครับ
ส่วนอยากให้แนะนำว่าร้านไหน
ดีร้านไหนไม่ดี หลังไมค์มาได้ครับ เดี๋ยวบอกได้ครับ มีร้านแนะนำ มีอยู่ประมาณ 2 ร้านนะ 3 ร้านครับ ที่บริการหลังการขายดี
ไม่ทอดทิ้งลูกค้าครับ อยากรู้ก็หลังไมค์มาได้ครับ ส่วนเรื่องการใช้งานนะครับ
เชือก
พวกเชือกพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไหล่ก็หาง่ายครับ เมสซี่ ทั้งเมสซี่ ทั้งอินเตอร์นะครับ
ความคล่องแคล่วในการทำงานก็พอๆกันครับ แต่เมสซี่เขาจะคล่องกว่าหน่อยนึง
เพราะว่ามันไม่มีปัญหาเรื่องชุดมัด อินเตอร์แต่ถ้าไล่ดีๆ ไล่จบๆก็ไม่มีปัญหาครับ เหมือนคันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ก็มัดปกติ
ครับ บางวันก็แทบไม่มีหลุดเลย ก็แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็มีข้อดีข้อด้อยต่างกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เรา จะตัดสินใจเลือกเอาเอง ส่วนตัวผมก็มองเรื่อง การลงทุนครับ เรื่องราคาผมก็เลยตัดสินใจเอาอินเตอร์มานะครับ
เพราะว่าราคามันไม่ได้สูงมากมายนะครับ
เดี๋ยวนี้ก็อินเตอร์ก็นิยมเหมือนกันนะครับ ก็ คนก็นิยมมาเล่นอินเตอร์เพราะว่าราคามันย่อมเยาวกว่า
นะครับ แล้วก็
เรื่องอัดเรื่องอะไรก็ไม่ได้ห่างกัน
มากนะครับ
สำหรับตัวบล็อกใหญ่นะครับ เชือกก็แนะนำเป็นเคียวคู่
ครับ
เคียวคู่ของแท็กเตอร์ MTB ครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ดีก็คือ โคแดงครับ ตราโคแดง ก็แล้วแต่หาตัวไหนได้
ครับก็ใช้ตัวนั้น แต่ก็ลองมาหลายยี่ห้อนะครับ ก็
ถัวๆกันไป ผมใช้เบอร์8นะครับ เชือกเบอร์8เพราะว่าเชือกเขาจะขายเป็นกิโลนะครับ ม้วนหนึ่งก็กิโล4กิโลครับ ถ้าเราใช้เบอร์ใหญ่ความ
ยาวก็จะได้น้อยลงนะครับ
ถ้าใช้เบอร์เล็กได้ก็พยายามใช้เบอร์เล็กครับ
ต้นทุนเราจะได้น้อยลง กำไรก็จะเหลือมากขึ้นนะครับ
ทีนี้ก็มาที่ตัวไอ้บล็อกเล็กนะครับสำหรับตัวบล็อกเล็ก สำหรับเป็นคูโบต้านะครับ ก็มีประกันศูนย์อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ มีศูนย์บริการประกันรับประกันคุณภาพจากศูนย์อยู่แล้ว ส่วนถ้าเป็นสตาร์นะครับ สตาร์ก็เลือกร้านนะครับ โอเค อะไรบางตัวก็ใช้อะไรเดียวกันกับคูโบต้าครับ เพราะว่า ของคูโบต้านี่คือ ไปจ้างบริษัทสตาร์ให้ผลิตให้ครับ ก็คือต้นแบบก็คือสตาร์นี่แหละ แล้วก็มาลด เกรดลด เกรดเหล็กลด พวกความหนาของเหล็กลงนะครับ
แล้วก็ตี
ตราเป็นคูโบต้านะครับ
เหมือนเป็นบริษัทสตาร์ก็เป็น OEM ที่ผลิตให้คูโบต้านะครับ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นไม่มีคูโบต้านะครับ ที่ญี่ปุ่นจะเป็นสตาร์นะครับเครื่องรถอัดฟาง สังเกตง่ายๆครับที่ตัวเครื่องอัดของคูโบต้าครับ มันจะเขียนว่าผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไม่มีผลิตที่ไทยนะครับ
ส่วนเรื่องชุดมัดอะไรต่างๆก็คือ เหมือนกันครับ
เหมือนกันทุกอย่าง
แต่ต่างกันที่ราคาครับ ของใหม่กับ ของเก่านอกราคาก็เท่าหนึ่งครับ ก็อยู่ที่เราสะดวกครับ อยากได้ของใหม่หรือจะได้เก่านอกครับ แต่คุณภาพก็
สูสีกันครับ ไม่ห่างกันมาก
อยู่ที่คนขับและคนดูแลนะครับ การ ใช้งานนะครับ คนใช้งาน ใช้เป็นหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าดูแลรักษาถึงไหม
ครับ เพราะว่าพวกเครื่องอัดฟางเป็นเครื่องจักรกลหนักนะครับ ที่จะต้องได้รับการดูแลแบบถ้าดูแล
ไม่ถึงครับ เพราะแบบให้ใช้ได้เงี้ย มันก็จะมีปัญหาตามหลังมา
เรื่อยๆนะครับ
อันนู้นบ้างอันนี้บ้างนะครับ
ก็ใครอยากได้ความรู้หรืออยากปรึกษาอะไรเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการเล่นรถอัดฟางปีแรกๆนะครับ ก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ